สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการเช็คอินรับเงินฟรีกันนะครับในกิจกรรมของ ทรูมันนี้ Wallet นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ สามารถปิดคลิปได้เลยนะ มาดูกันนะฮะสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่รู้ให้เพื่อนๆกดมาที่ ทรูมันนี้ Wallet ได้เลยนะครับในเมนูตรงนี้นะสังเกตนะครับอีโมจิสีฟ้าๆนะครับอีโมจิสีฟ้าๆนะครับ ด้านขวามือสุดเลยนะทุกคนด้านขวามือสุดเลยนะฮะที่เป็นอีโมจิสี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับด้านข้าง Google Play นะสีฟ้าๆตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะหลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราจะเจอกิจกรรมตรงหน้าเลยนะครับจะเป็นกิจกรรมเช็คอินทุกวันนะครับรับเงินฟรีเข้า ทรูมันนี้ Wallet นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเช็คอินมาก่อนนะให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ทำการเช็คอินนะครับสังเกตวันด้วยนะวิธีการเล่นนะครับเราจะสามารถเช็คอินได้ทุกวันนะครับวันที่ 1สำหรับใครที่ยังไม่เคยเช็คอินมาก่อนเหมือนผมนะจะได้รับเป็นคูปองส่วนลดนะครับสำหรับเติมเกมนะครับจะได้รับอยู่ที่ 5 บาทนะวันที่ 2 จะได้รับอยู่ที่ 1 บาท วันที่ 3 ได้รับอยู่ที่ 1 บาท วันที่ 4 ได้รับอยู่ที่ 1 บาทเหมือนเดิมนะครับแต่วันที่ 5 นะครับตัวนี้นะครับเราจะได้โค้ดส่วนลดนะครับ4 บาทนั่นเองที่เราสามารถ เติมให้ทุกคนหรือซื้อ point นะทุกคนเป็นเพลงนั่นเองนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปเช็คอินดูได้ วันที่ 6 นะเพื่อนๆจะได้รับอยู่ที่ 2 บาทนะฮะสำหรับใครที่เช็คอินมาถึงตอนนี้นะจะได้รับอยู่ที่ 6 บาท ไม่ใช่ 6 บาทดิ2 บาทนะแล้วก็วันสุดท้ายนะครับจะได้เยอะสุดๆเลยนะครับจะได้รับอยู่ที่ 5 บาทนะครับ5 บาทต่อวันนะครับก็ซึ่งเยอะมากๆเลยนะทุกคนสำหรับวันสุดท้ายนะให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะหลังจากนั้นนะครับจะได้รับ True Money Wallet กลับมาให้ทุกคนนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็จะได้เป็น สำหรับ Google ให้ทุกคนที่เราไว้ใช้เติมนะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดละกันนี่ก็จะได้รับแบบนี้นะสำหรับใครที่อยากเติมก็ลองไปเติมดูได้นะครับเราก็รอเช็คอินวันพรุ่งนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเช็คอินมาก่อนลองไปเช็คอินดูได้นะฮะสำหรับกิจกรรมของ True Money Wallet นะโอเคนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ